เบิ่งรังผึ้งค่ะพี่น้อง รังผึ้งของแท้ข้างทางนะ เออ พ่อบ้านเพิ่นเห็นแมงดาของมักเพิ่นเพิ่นสิเอาไป
มันตัวผู้บ่
ตำใส่น้ำพริกเอ่อ ตัวผู้ตัวน้อยๆตัวผู้ตัวน้อยๆตัวแม่มันจะตัวใหญ่ๆอันนี้น่าจะตัวแม่เนาะค่ะแม่ค่ะ
ปนกันค่ะ
อ๋อ
เขาปนกันมานี่
แม่ค่ะเพิ่นบอกปนกันค่ะพี่น้อง
อันนี้แม่กับผู้
จ้ะแม่กับลูก
อ๋อภาษาแม่กับผู้ขายตัวจั่งใดนี่ค่ะแม่ค่ะ
แม่กับผู้โอ้
ตัวละยี่สิบบาทจ้ะ
อ๋อ เออ
แม่ตัวผู้
เออโอเค
ไข่มดแดงก็มีนะไข่มดแดง
จ้ะ
ไข่มดแดงก็มีว่าในดู
อ๋ออุ๊ยเพิ่นมีหลายอย่างค่ะพี่น้อง มีทั้งน้ำผึ้งนะคะ
เบิ่งก็ได้ค่ะ
อันนี้ อันนี้ลูกแงวแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ลูกแงวพวงเท่าใดนี่ค่ะ
แง่ว พวงห้าสิบบาทสามพวงร้อย
พวง พวงห้าสิบบาท
จ้ะสามพวงร้อย
สามพวงร้อย
จ้ะหวานเลยค่ะ
เอาไปฝากจันฟองนะ
ที่มีสมอยู่พวงหนึ่งนี่ค่ะ
อ๋อ ตัว ตัวส้มกับบ่ส้มแม่นบ่ค่ะ
พวกนี้หวานไปเลยเหลือสมอันเดียวนี่ค่ะ
อ๋อโอ๊ย
จ้ะ
เพิ่นบอกว่ามีอันส้มอันหวานเด้อค่ะพี่น้อง
อันนี้หมดแดงค่ะ
เดี๋ยว อันนี้
อันนี้หวานค่ะ
จ้ะ อันนี้เด้
นี่รถไปได้ไม่กล้านะ
จ้าหวาน ฮะ
โอ๊ยพวงใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง
ลดได้จ้ะ
ไง
เอา
เอาคู่หนึ่งบ่คะหรือว่าจะเอาหางเดียว
โอ้ยเอาหลายคน
เอาลดให้สองร้อยห้าสิบอ่ะ
เอานี่ โอ๊ย เราก็ชอบเลือกให้เลือกเสียก่อนนะคะพี่น้อง
สองขวดบ่ได้จ้ะราคาเพียงเฮียงอันนี้คันได้เป็นแบนเลยเลยค่ะแบนละสามร้อย
สีก็สวยๆเนาะ
อันนี้ไข่มดแดงค่ะ งามๆจ้า
เออ
ระวังค่ะ
เราก็ชอบเลือกเสียด้วยสิ
เดี๋ยวจะลืมเลยค่ะ
โอ๊ย งามคักพี่น้อง นี่ อุ๊ย เอาพวงนี้เนาะค่ะพี่น้องงามๆโอ้ย
หัวหนามมันจะเป็นใหญ่
พ่อบ้านจัดรังใหญ่
<laughs>
โอ๊ย อันเป็นผึ้งธรรมชาติหรือว่าผึ้งเลี้ยงนี่คะ
เพิงธรรมศาสตร์จ้ะมีแต่ของธรรมศาสตร์มาเลยจ้ะตัวนี้ก็ของปลาแมน
อ๋อ อ๋อเออแม่ค้าเพิ่นบอกของธรรมชาติเบิดเลยนะคะพี่น้อง โอ๊ย ของธรรมชาติแท้ เบิ่ง เบิ่ง เอ่อ แม่มันเนาะ เนี่ยเนาะ เออ
เฮ็ดกับพวกเมดบางนึงนี่ค่ะเฮ็ด
อ๋อ แม่นบ่ เห็ดหยังคะ
เฮ็ดไข่เฮ็ดทานเฮ็ดน้ำหมากแล้วก็เฮ็ดไอ้ผึ้งหวานจ้ะ
โอ๊ย คนชอบปลูกมาบ่ทันเห็ดไคนะคะพี่น้อง เห็ดไคเอาไปตำอันน้ำพริกแซ่บนะคะพี่น้อง โอ๊ย สะออนรังนี่เบิ่งดู
<laughs>
เบิ่งน้ำ น้ำหวาน
ไม่ยังแน่เด็ดแน่น่ะ
อ่า นั่นไง อันนี้สามพวง อันนี้สามพวงเด้อค่ะแม่ค้า นี่ เพิ่นขายอยู่ข้างทางนะคะพี่น้อง
สองห้าสามร้อยห้า
อันนี้
สามร้อยห้าซื้อเลย
อันนี้คืออำเภอหยังคะแม่ค้า
คืออำเภอรัตนะจ้า
อ๋ออำเภอรัตนะนะคะพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อของป่าได้นะคะ
จ้า แม่นบ่คะ
เออ แม่นค่ะเนี่ยๆ อ่า เพิ่นจะขายอยู่ข้างทางนะคะพี่น้อง ป๊าด สะออนรังผึ้งค่ะพี่น้อง โอ้ย มีแต่รังใหญ่ๆ อืม โอ้
อันนี้กินเม็ดไอ้ตัดที่ราคาเนี่ย
ไอ้ อัน สาม
อันนี้กิน
สามรังเรียงกันนี่ขายจั่งใดคะแม่ค้า
ชุดละสองร้อยค่ะ
อ๋อ ชุดละสองร้อยแม่นบ่อ๋อ
จ้าสามห้างสอง
โอ้นี่มีแต่หัวน้ำเนี่ย
อื
แม่นตัดตัดหัวน้ำไว้จังซี่ก็ได้ค่ะมันสิบ่เสีย
ม ตาสะออนเนาะ
ตัดเข้าตู้เย็นไปเขาเอาตัดตัดตัดตัวอ่อนมันเข้าสองฟรีซ
อ๋อ อันนี้ อันนี้มีแต่น้ำเลยแม่นบ่คะเนี่ยเนี่ย
วิวิธีวิธีการถนอมเนาะ
แม่นค่ะแม่น จ้า
วะ วางได้เกาะ
เขาตัดเขาตัดด่างออก
อัน ตัดแยกด่างออกไหมค่ะเพราะว่าด่างมันสิเสียไวอันตัดหัวน้ำออกเข้าตู้เย็นไว้ปกติได้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อเข้าเข้าตู้เย็น
มันกินได้ตลอด
เข้าตู้เย็นบ่แข็งติคะแม่ค้า
แข็งก็บ่เป็นหยังค่ะเอาออกมาคราวเดียวมันก็คืนสภาพเก่าจ้า
อ๋อ อันนี้เป็นวิธีแนะนำของแม่ค้าเพิ่นนะคะ มันจะ มันจะเก็บได้นานว่าซั้น
ตัดสามอันนี้เท่าไหร่สามอัน
คะ
เออ
สามอันนี้เท่าไหร่
สามอันนี้สามอันนี้ให้ห้าร้อยจ้ะ
เออ เพิ่นจะ เพิ่นจะตัดหลังอันนี้ออกนะคะพี่น้อง เมื่อกี้แม่ค้าเพิ่นแนะนำ เอ่อ เพิ่นจะเหลือไว้แต่หัวน้ำมัน
โอ้นี่ก็เฮ็ดดีเนาะคนเฮ็ดดี
จ้านี่นี่ค่ะเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะนี่
จะรักษาอ่า เก็บไว้ได้โดนนะคะพี่น้อง เพิ่นเอาตัวนี้มันออกนะคะ
แต่ว่าตัวนี้บ่ได้เอาเข้าตู้เย็นถ้าแม่นเราเข้าตู้เย็นมันก็สิแข็งอยู่ทรงเดิมเลยค่ะ
อ๋
อืม
ถ้าแม่นเราบ่เข้าตู้เย็นน้ำมันมันสิไหลเยิ้มจังซี่ค่ะ
อ อ๋อ น้ำหวานมันจะไหลออกอ๋อแม่ค้าเพิ่นก็แนะนำดีนะคะพี่น้อง
จ้ามันสิไหลออก
เอาเป็นจั่งใดบัดทีนี้ <laughs> พอแล้ว
อืม เอ่อ
<laughs>
เป็นเงินเท่าไรคะ
ตัวนี้คืออะไรตัวนี้ก่อนหนึ่งร้อย
จ้ะ เออ อันนี้หนึ่ง
ตัว
สองร้อย
ร้อย
นี้สะสามร้อยห้าสิบ
ห้าสามร้อยห้า สามร้อยห้ากับแปดสิบ
บวกกับแปดสิบไปจะได้ละบาท
อ่า มึก เอาตัวนี้ร้อยหนึ่ง
เป็นสี่ร้อย
ตัวนี้ร้อย
สี่ร้อย
เออ อัน
หนึ่ง
สาม
นี้
สองร้อยห้าสิบ
เป็นสามร้อยห้าสิบ
บวกกับแปดสิบสี่
สี่ร้อยสามสิบ
สาม
ร้อยสามสิบเออแม่นละบวก
สี่ร้อยสามสิบเออ
แม่นละบวกถืออยู่ <laughs> ละบวกเลขเร็วอยู่
<laughs> เออพ่อค้าเพิ่นคำนวณให้
หลายๆค่ะ
<laughs> เออ โอ๊ย สะออนอันนี้ค่ะพี่น้อง
เจ็ดสิบบาทให้หยังเจ็ดสิบบาทบ่อยากเอาทอนเลย
นี่สะออนค่ะพี่น้อง
สิบบาท เจ้าสิเอาไปหยังล่ะเจ็ดสิบบาท
ก็ยังดี
เอาหยังวะติ
ค่าเท่านั้น
เอาไม่เอาละบาท
ไม่ได้นิ่มนี่แล้ว
<laughs> อยากได้มิม
เป็นมิม
แต่มันเจ็ดสิบบาทนะก็มันก็
<laughs> เออ โอ้แม่ค้าเพิ่นก็ใจดีเด้อค่ะพี่น้อง สะออน โอ๊ยสะออน
เอาสองห้างนี่บ่ให้เจ็ดสิบบาทนะ
เออ
โอ้ยบอกน้ำเอาทอนดีกว่าซั่น
เพิ่นบอกว่าเป็นของเป็นของธรรมชาตินะคะพี่น้อง
นี่เจ้าสิเอาไหมไอ้แมงตัวนี้นี่
อืม
ฮะ
นี่นี่นี่
โอ้ยนี่บ่ไหวแล้วมันหลายแล้วก็
เอาหมดแดง
เอาไปฝากเพิ่น
เออ
บ่สั่น
มดแดงเขาแย่อยู่เขาแย่เรื่อย
บ่แมงดาแมงดาบ่
<laughs> อ๋อ เออ
ๆเออมันดา
แมงดาจ้า
แมงดา
ก็เลย
แม่ค้าเพิ่นก็ใจดีนะคะพี่น้อง เราซื้อหลายเราก็อยากได้ของแถมเป็นธรรมดาเด้อค่ะพี่น้อง
ก่อนกันเด้อแม่ค้าคิดเลขบ่ออกได้ให้ลูกค้าคิด
เออ <laughs>
เพราะว่าแม่ค้าใช้แต่เครื่องคิดเลข
เออ ช่วยกัน ช่วยกัน
อืม
โอ๊ย สะออนค่ะพี่น้อง อาจจะมี
เหนียวแซ่บเราจะแซ่บ
เออล เออ แม่ค้าบอกว่ามันจะมีพวงส้มพวงเปรี้ยวอยู่
หวาน
จ้า
อยู่พวงหนึ่งเออ
หวานดีด้วยนะ
จ้าหวานค่ะหวาน
เออแม่นบ่ เออแสดงว่าแม่ค้า
หวานค่ะ อันนี้เราเอาแต่หวานเลย
เออ แม่ค้าบอก
เอาแตะหวานเอาแตะหวานสมบ่เอา
จ้า
อืม ๆโอ้
อันนี้เอาแมงดาไว้ก่อนค่ะ
นู่นค่ะ เพิ่น เพิ่นยาวไปถึงตรงนู้นนะคะพี่น้อง
อืม
แมงดาไว้ก่อน
อ่ารัตนบุรี ซั้นผู้ใดผ่านไปแวะอุดหนุนได้นะคะพี่น้อง
โอ้เสียพร้อมหมดเนี่ย
นี่
เว้ยอะไรเสียพร้อม
<laughs> เออ
ธรรมดา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ร้านร้านแม่ค้าเพิ่นจะอยู่ตรงกลางๆนะคะพี่น้อง อู้สะออน
อันอันนั้นเอาไว้ใส่ไหนเฮ้ย
แม่ค้าใจดี อันนี้เรา
อันนี้ให้เอาไว้ในรถด้วยค่ะ
เอาไว้ใน เอาไว้ข้างในรถ อ่าโอเคโอ๊ย
จ้าเอาไว้ในรถ
ๆ จ้ะ ๆ ได้ โอ๊ หลายคักพี่น้อง
เอาแม่หมูแดงบ่ได้ไหมค่ะแถมค่ะ
อ๋อ เอาไปแกงใส่ใบอีลอก
เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งก่อนบ่แม่นบ่แม่นแม่เปียงเด้อค่ะ
อ๋อ จ้า ๆ เข้าใจอยู่
เป็นเป็นแนวที่เขาต้มใส่ปลาใส่ไก่แหม
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกให้เบิ่งเผื่อสิว่าแม่ค่ะตัวใดบ่ได้ตัวเด้อค่ะนี่เด้อ
อ๋อ โอ้ แบบนี้ก็
จ้า
แบบนี้ก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้องโอ้แม่ค้า
จ้าแซ่บเดี๋ยวแม่ค่ะแถมเด้อ
โอ้ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
สิแถมไปให้แกงใส่ไก่
โอ้ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลาย
จ้าๆ ๆ เออ
แม่ค้าที่ใจดีแท้
<laughs> ผ่านไปผ่านมาถนน
<chuckles>
อ่า รัตนบุรีนะคะพี่น้อง เพิ่นขายอยู่ข้างทางนะคะ โอ้ สุดยอดเลย นาน นาน ๆ จะผ่านมา อุ๊ย ๆ ๆ ๆ อันนี้โฟม โฟมจะปลิว
ต้มใส่แมงดา
ไปรับหยังมาเนี่ยครับมันได้ขึ้นหลายแท้
จ้ะ
เทิงรับเทิงหาเองนำจ้ะ
เออ อ๋อ
จ้ะน้ำพี่น้ำน้อง อันนี้แม่ค่ะแถมสามห่อนี่ค่ะ
จ้ะ อ๋อจ้ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เออ โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
โชค
อา
ค่ะขอบคุณค่ะ
มันๆเด้อ
จ้ะบ๊ายบาย <chuckles> ขอบคุณจ้า
สาธุมันมัน ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ